สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์นะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับคือครูจะนำท่านเนี่ยนะครับมารับชมและรับฟังนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของล้อเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเบรกที่เป็นดิสเบรกเนี่ยเมื่อผ่านการใช้งานไปแล้วเนี่ยนะครับ เวลาไปเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เนี่ยแล้วมันจะเจอปัญหาคือพอเปลี่ยนเสร็จเนี่ยล้อเนี่ยนะครับอันนี้คือครูยกตัวอย่างจากล้อหน้านะจริงๆมันเกิดได้ทั้งล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยนะเนี่ย มันจะฝืด อันนี้คือครูใช้นิ้วชี้หนึ่งนิ้วนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยนิ้วแทบหักเนี่ยเนี่ยนะฮะเนี่ยถ้าสองนิ้วโอเคเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับลูกค้าเนี่ยแน่นอนครับคือเขาไม่พอใจอยู่แล้วเขาจะบอกว่าก็ตอนมาทีแรกอ่ะล้อมันคือมันทำไมฮะมันยังหมุนได้คล่องอยู่เลย พอเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ทำไมล้อมันหมุนไม่ได้มันฝืด ถ้าเราส่งงานออกไปอย่างนี้เนี่ยนะครับจะเจอปัญหาคือหนึ่งเมื่อมันฝืดปุ๊บรถมันวิ่งไม่ออกมันเปลืองน้ำมัน นะมันเหมือนเบรกติดตายเวลาออกตัวทำไมครับมันจะสั่นมันสะท้านที่ที่แฮนด์ จานเบรกจะทำไมครับไหม้ นะครับผ้าเบรกก็จะทำไมครับร้อนไหม้ คือมีปัญหาตามมามากมาย อธิบายให้เจ้าของรถบางคนฟังบางคนเขาเก็ตเขาเข้าใจง่ายนะก็ครูเปรียบเทียบก็เหมือนพวกบัวปริ่มน้ำอะนะอย่างน้อยคือตัวครูเนี่ยเป็นครูเนี่ยเวลาอธิบายคือมันก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งว่ามันเกิดจากอะไรครับสิ่งสกปรกต่อให้คุณทำความสะอาดลูกสูบก็เถอะต่อให้คุณทำความสะอาดขาสลักคาลิปเปอร์ก็เถอะแต่เนื่องจากข้างในตัวคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยมันจะมีขี้ดินขี้โคลนอยู่ ซึ่งไอ้ตรงเบรกตรงเนี้ยคือครูทำคลิปให้ดูไปเนี่ยไม่รู้กี่คลิปแล้วนะครับ บางบางคนคือครูบอกว่าลองไปศึกษาดูก่อนนะช่างหลายๆคนเขาก็ทำให้เห็น เถียงอย่างเดียวครับก็ตอนมามันไม่ฝืดอะนะ สาเหตุที่มันฝืดมันหมุนยากเนี่ยมันก็เป็นหลายสาเหตุนะครับ คือก่อนหน้านี้บางคนเนี่ยพอผ้าเบรกสึกก็ทำไมครับไปเติมน้ำมันเบรกเพิ่ม พอเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เราต้องถอยหลังลูกสูบคาลิปเปอร์เบรกกลับไอปริมาณน้ำมันเบรกมันจะไปอั้นกันอยู่ที่ตัวแม่ปั๊ม เพราะนั้นเดี๋ยวครูจะให้ดูนะว่าคันเนี้ยเบื้องต้นเนี่ยคือเราดูหมดแล้วล่ะแต่ปัญหามันไม่หายเพราะนั้นเดี๋ยวคันเนี้ย ครูจะทำการล้าง คาลิปเปอร์เบรกใหม่ นะครับ อ่ะไปดูนะฮะพี่พัดมาครับ ครูให้ลูกศิษย์เขาเปิดนะครับ เปิดเลยครับ เนี่ยคันเนี้ย น้ำมันเบรกที่แม่ปั๊มไม่ได้เติมเยอะนะครับคืออยู่ในเกณฑ์ปกติและค่อนข้างจะน้อยด้วยซ้ำไป อันนี้คือครูไม่ได้แอบไปดูดอะไรมานะครับอ่ะโอเคปิดกลับไปก่อน ทีนี้นะครับถ้าตรงนั้นเนี่ยน้ำมันเบรกตรงนั้นมันไม่ได้เต็มจนล้นใช่ป่ะครับปัญหามันก็จะต้องอยู่ที่อะไรแล้วครับที่ตัวคาลิปเปอร์นะเดี๋ยวครูจะถอดแบบดูกันสดๆอย่างนี้ไปเลยนะครับขออนุญาตตั้งกล้อง รุ่นนี้นะครับจะใช้สลักคาลิปเปอร์เป็นน็อตเบอร์แปดนะครับเราคลายไว้ก่อน คลายเอาแค่หลวมยังไม่ต้องดึงมันหลุดเพราะเดี๋ยวหลุดมาบางคนไม่เคยทำจะตกใจว่า โครงสร้างชิ้นส่วนมันอยู่ยังไงนะครับ จากนั้นเพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับเดี๋ยวครูจะทำการคลายน็อตยึดสายอ่อนเบรก สายน้ำมันเบรกก็แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ อ่านะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวครูจะ คลายตัวนี้เบื้องต้นนิดนึงก่อนนะครับรบกวนมาหยิบปากผสมเบอร์สิบสองให้ครูหน่อย อ่าระหว่างรอลูกศิษย์คือครูจะคลายน็อตยึด ขาคาลิปเปอร์เบรกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องคลายไว้ก่อนนะครับเพราะเราจะถอดเขาออกมาล้างนะครับถ้าเราไม่คลายพอเอามือมาจับบางทีมันจับไม่อยู่ส่วนเวลาคลายเนี่ยท่านต้องมีทักษะหน่อยนึงนะบางคนคลายเสร็จปล่อยไหลเลยทำไมครับอากาศมันเข้าใช่ป่ะครับเนี่ยต้องมีเทคนิคบ้างนะครับ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเวลานั่นให้ลูกศิษย์มาจับแล้วมันจะได้อยู่นะครับอ่ะ ทีนี้ครูทำการคลาย น็อตยึด ไปไปเอาถาดถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครูใบหนึ่งเพราะเดี๋ยวจะต้อง ไล่น้ำมันเบรกออก ติดหนึบเลยนะครับ พอเราออกตรงนี้มาเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวครูจะเอาสลักร้อยผ้าเบรกออก คือบางทีก็ลำบากใจนะครับเราช่างทั้งช่างทั้งครูเนี่ยแหละคือเราก็ service เปลี่ยนผ้าเบรกให้แต่ท่านบอกว่า ไอ้ที่เราทำผ้าเบรกไปมันไม่ดีจริงๆอ่ะมันก็ดีนะครับแต่มันมีปัญหาที่ตัวระบบของมัน ผ้าเบรกนะครับ เสร็จแล้วพอเราผ้าเบรกออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมีสปริงเก็บเสียงสปริงรองนะครับเอาออกมา อ่าแล้วครูจะดึงนะครับขานะครับขาตัวเนี้ยจะทำหน้าที่เชื่อมโยงหรือยึดระหว่างอะไรครับกระบอกโช้คกับตัวเรือนคาลิปเปอร์ เดี๋ยวครูขออนุญาตใช้ด้ามตัว ที เบอร์สิบสองเคาะนะครับ อ่า ถ้ามันจะแน่นคือมันแน่นตัวนี้นะครับแน่นที่ตัวนี้ เวลาท่านเคาะท่านก็ระวังเครื่องมือมาโดนตัวเรือนคาลิปเปอร์นะครับ พี่พัดไปเตรียมน้ำมันเบรกมาครับ ได้ครับ เนี่ยในกระปุกอยู่ข้างหลังเนี่ยหลังไอ้เครื่องที่ครูถ่ายคลิปเนี่ยแหละ เนี่ยท่านดูนะฮะอันนี้อันนี้คือจุดหนึ่งนะครับที่มันทำให้เบรกมันฝืดนะครับมันไม่คล่อง เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่เอาผ้าเบรกเก่าออกเอาผ้าเบรกใหม่ใส่แล้วจบนะครับ มันต้องทำไมครับทำความสะอาดให้เขาด้วยซึ่งตรงเนี้ยคือครูก็ทำให้ให้ลูกศิษย์เห็นแล้วก็ให้คนที่มารับบริการอยู่เป็นประจำเนี่ยนะ
ขี้เกลือ
น้ำมันเข้าเป็นสนิมอ่ะโอเคนะ จากนั้นนะครับเดี๋ยวครูจะเอายางกันฝุ่นออก ท่านไม่มีต้องอะไรอ่ะท่านก็เอานิ้วท่านดึงออกมาออกมาอย่างเงี้ยเนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับท่านก็ทำไมครับดึงมันย้อนออกไป ถ้ามันเป็นขี้กากมันจะออกยากนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนชุดซ่อมให้เขาอยู่แล้วนะท่านดึงออกไปเลยนะครับ ถ้าดึงไม่ออกท่านก็ทำไมมันครับตัดมันทิ้งไปแค่นั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจับคาลิปเปอร์เบรกให้ครูหน่อยเดี๋ยวครูจะบีบฝั่งนี้ให้มันแบนๆเดี๋ยวจะลองเอาให้มันแบบสมบูรณ์ก่อนนะครับ เนี่ยนะฮะออกมาโอเคขอบใจมากนี่นะฮะ พอออกมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวครูนะครับจะทำการดัน ลูกสูบคาลิปเปอร์เบรกออกนะครับทีเนี้ยเราจะทำเฉพาะตรงนี้นะครับเราก็หาน้ำมันเบรกเนี่ยทำไมครับไปเติมนะครับอ่ะลองดันมาให้ครูก่อน บีบเบรกนะครับอ่ะดันออกมาครับดันออกมาเรื่อยๆ บีบให้สุดแล้วก็ปล่อยแล้วก็ดันมาเรื่อยๆ อ่าเวลาเราบีบเบรกน้ำมันเบรกจากแม่ปั๊มจะมาดันนะครับเดี๋ยวพอน้ำมันเบรกมันแห้งปุ๊บมันดันไม่ได้เราก็น้ำมันเบรกทำไมครับอ้าวเติมอ้าวดันดันนะครับ
สักครู่ครับอ่ะโอเค แห้งแล้วครับอาจารย์
อ่าแห้งแล้วเติมน้ำมันเบรกเติมไปนิดเดียวก่อนจะได้ไม่เปลืองครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะมีขี้โคลนไหมนะครับหลายท่านก็ทราบอยู่เพราะมีช่างมีอาจารย์หลายท่านเขาทำให้ดูอยู่บ่อยๆ เติมไปนิดนึงก่อนแล้วก็แค่บีบจะได้ไม่เปลืองน้ำมันครับ อ่าค่อยๆบีบมาเรื่อยๆมองมองมองที่มือครูด้วยอ่าให้มันสัมพันธ์กันทำงาน อ่าโอเคนะอีกนิดนึง อ่าน้ำมันเบรกแห้งไหมถ้าแห้งก็เติมไปอีกนิดนึง
ได้ครับได้ครับผมสักครู่ครับ
อ่าถ้าได้ก็
แห้งแล้ว
อ่าเติมแค่อีกนิดนึงจะหลุดแล้วล่ะครับ ไม่ไม่เอาอะไรนะครีมอะไรของมีคมมาจับนะครับเดี๋ยวลูกสูบมันเป็นรอยแล้วเดี๋ยวท่านจะลำบากนะครับ อ่าปั๊มมาครับ
สักครู่ครับ มันยังไม่แห้งเลย
อ่าปั๊มครับปั๊มเมื่อกี้ลูกสูบมันชนเนี่ยเนี่ยบ้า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 อ่าออกแล้วนะครับนี่นะ ครูไม่ได้แอบเอาอะไรใส่นะครับท่านดูนะท่านอาจท่านผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดเนี่ยน้ำมันเบรกข้างในเนี่ยดำนะครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวครูให้ดูนี่
อืมขี้โคลน
พี่พัดดูที่กล้องให้ครูหน่อยท่านผู้ชมเห็นไหม
นะ เห็นครับผมดำปีเลย
เนี่ยมันจะเป็นเหมือนตะกอนเหมือนขี้เลนนะครับเมื่อเช้าลูกศิษย์ที่เรียนรุ่นนี้ก็มาถามครูว่า ไอ้ตะกอนขี้เลนเนี่ยมันมาจากไหนคือหนึ่งเกิดจากอะไรครับชิ้นส่วนที่สึกหรอระหว่างตัวอะไรครับตัวแม่ปั๊มกับตัวเรือนปั๊ม แล้วที่ตัวแม่ปั๊มเนี่ยที่ลูกสูบปั๊มมียางไหมครับมี นั่นน่ะมันสึกหรอมันก็ปนมากับน้ำมันเบรกถูกป่ะครับเออ แล้วที่ข้างล่างนี่ก็มีลูกยางใช่ป่ะครับมีโอลิงมีซีลกันฝุ่นอยู่เนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมดูที่ฝ่ามือครูอันนี้นะครูยอมเลอะให้ท่านเห็นนะครับนี่นะแล้วเดี๋ยวครูจะเอานิ้วหนึ่งไปปาดให้ท่านดูว่ามันมีขี้เลนยังไงนี่ท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวครูเทให้อย่างนี้นะเทใส่มือให้เห็นเลยเนี่ยอ่ะเนี่ย
เอ้ย
เนี่ยมันจะเป็นขี้เลนใช่ป่ะครับอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วทีเนี้ยเวลาถ้าถ้าเข้าใจมันไม่มีปัญหาหรอกเวลาท่านใช้งานมานานเนี่ยมันเหมือนลูกสูบมันทำไมครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนออกมาเรื่อยใช่ป่ะครับอ่าเบรกท่านก็คือคล่องตามสภาพ พอวันหนึ่งเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ผ้าเบรกใหม่มันหนาไอ้ลูกสูบนี้ต้องทำไมครับ
จะลง
อ่าถอยหลังกลับเข้าไป ซึ่งตรงเนี้ยต่อให้ท่านทำความสะอาดตรงนี้ให้เกลี้ยงเลย แต่ข้างในมันมีขี้โคลนอยู่ใช่ป่ะครับมันจะทำให้ลูกสูบเนี่ยทำไมครับติดขัดเคลื่อนตัวไม่คล่อง เพราะนั้นเดี๋ยวครูจะถอดตัวคาลิปเปอร์ออกแล้วล้างทำความสะอาดนะครับ อ่า สักครู่นะครับ ปากผสมเบอร์สิบสอง อ่าดูดูกล้องดูโทรศัพท์ไว้ให้ครูด้วยนะครับอ่า ครูขออนุญาตใช้ตัวทีเคาะนะครับ เนี่ย เห็นไหมถ้าเกิดเราไม่คลายไว้ล่วงหน้าก่อนใช่ป่ะครับทีนี้คุณเอามือจับมันคลายออกไหมครับไม่ออกยกเว้นคุณเอาบล็อกลมบล็อกไฟฟ้ามายิงก็อีกเรื่องหนึ่ง เวลาเราถอดเราดูด้วยนะครับมันมีแหวนรองนอกในมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวครูพาไปดูอีกทีหนึ่งตรงที่มีแสงสว่าง อะไหล่ชุดซ่อมราคาหลักสิบบาทนะครับแต่ค่าแรงช่างเวลาทำค่าแรงต้องมีหลักร้อยนะครับส่วนจะร้อยเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับช่างขึ้นอยู่กับพื้นที่ นะแต่ถ้าเกิดท่านดูคลิปครูหรือดูของช่างท่านอื่นอาจารย์ท่านอื่นแล้วท่านไปทำเองท่านก็เสียแค่อะไรครับค่าอะไหล่ชุดซ่อม กับน้ำมันเบรก อ่ะ เนี่ยนะข้างในเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะพี่พัดดูให้คุณหน่อยเนี่ยยังมีขี้เลนขี้โคลนอยู่เห็นไหมครับ ทีนี้พอมาถึงขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวครูจะทำการแคะขอไขควงนาฬิกาครับ หรือไม่ใกล้ที่งัดซีนนะครับเนี่ย นี่นะฮะ เพราะนั้นตรงเนี้ยบางทีก็มานั่งเถียงเถียงกับเจ้าของรถคือเถียงไปเขาไม่เข้าใจเถียงไปก็ไม่ชนะใช่ป่ะเถียงไปก็ปวดหัว ก่อนก่อนมาเปลี่ยนมันยังหมุนคล่องอยู่เลยเนี่ยแสดงว่าทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าเนี่ยแงะออกมานะครับตัวนอก อันนี้ต้องเรียกว่าโอลิงนะครับอ่าโอลิงตัวนอกตัวนี้จะทำหน้าที่กันฝุ่นเป็นหลัก แล้วมันก็กันน้ำมันเบรกรั่วด้วยเหมือนกันแหละนะครับทีนี้โอลิงตัวใน นี่โอลิงตัวในนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับยางใช่ไหมปิดหัวไล่ลมอ่ะหัวออก มันเปิดน้ำมันเบรกแล้วมือจะลื่นหน่อยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวก็จะต้องถอดหัวไล่ลมทำความสะอาดด้วยว่า มันหักมันติดตายหรือเปล่ามันมีอะไรอุดไหมเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเอาไปล้างทำความสะอาด ทีนี้เวลาล้างทำความสะอาดจะสะอาดมากสะอาดน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านขึ้นอยู่กับช่างที่ทำให้ท่านใช่ป่ะครับเออ ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับการการถอดการรื้อออกมาแล้วเดี๋ยวพอนั้นเสร็จปุ๊บครูเปลี่ยนชุดซ่อมเสร็จมาใส่น้ำมันเบรกไล่ลมเสร็จมาหมุนดูใหม่มันหมุนได้คล่องไหม อ่าโอเคครับขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ